สวนนี้ที่อยู่ด้านหลังผมนี่พื้นที่ 60 ไร่นะอยู่ที่ตำบลเขาพระนอนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์สวนนี้เป็นสวนของคนกาฬสินธุ์วันนี้ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่วันเสาร์เล่าทุเรียนเป็น EP ที่ 21 แล้วนะครับวันนี้พาดหัวบอกว่าประเทศจีนปลูกทุเรียนและผลผลิตออกขายแล้วนะครับประเทศไทยจะกระทบไหมจริงๆทุเรียนเนี่ยนะครับทุกวันนี้ที่ผมเข้าไปที่เซี่ยงไฮ้ประมาณเดือนพฤษภาผมไปเซี่ยงไฮ้มาทุเรียนเข้าไปประเทศจีนเพียงแค่3มณฑล4มณฑลเองจากที่ของเขามี11มณฑลมณฑลหนึ่งมีคนตั้งแต่90ล้านคนถึง110ล้านคนแต่ละมณฑลนะใหญ่กว่าประเทศไทยจะกระทบไหมส่วนหนึ่งต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเขาปลูกอยู่ที่ไหหนานไหหนานก็คือเกาะไหหลำที่เวลาพายุไต้ฝุ่นขึ้นมามันจะขึ้นเกาะไหหลำแล้วก็ขึ้นเวียดนามแล้วผ่านลาวแล้วเข้าไทย คือประเทศไทยนี่มันเหมือนไข่แดง เวลาพายุเข้าทุเรียนจะไม่ล้มเสียหายถึงแม้ปลูกได้ที่นั่น อาจจะไม่ได้ผลผลิตมากเท่าที่พูด หรือพอดีเจอพายุเข้า ก็จะเกิดปัญหา ต้นล้มโค่นเสียหาย อันนี้ก็คือภัยธรรมชาติส่วนหนึ่งที่เขาต้อง อาจจะทำให้ต้นทุนเขาสูงกว่าเราก็ได้นะครับเพราะว่าเห็นไหมครับ พายุฤดูร้อนบ้านเราเนี่ยภาคตะวันออกจันทบุรีระยองตราดลูกทุเรียนหล่นกองพื้นเลยถ้าพายุฝั่งโน้นเข้านะเกาะไหหนานหรือเกาะไหหลำเนี่ยอาจจะเสียหายและจะเสียหายก็จะทำให้ผลผลิตไม่เพียงพออยู่ดีเราไม่ต้องตกใจนะครับและอีกประเด็นหนึ่งเรายังไม่รู้ว่ารสชาติจะดีไหมเหมือนเวียดนามปลูกเยอะนะครับเดี๋ยวนี้แต่รสชาติจะสู้หมอนทองเราได้ไหมนะครับหมอนทองเราเนี่ยขึ้นชื่อแล้วนะครับกระทบไหมผมว่าคงกระทบไม่มากไปถึงเมืองจีนแล้วทุเรียนยังเป็นผลไม้ที่ราคาสูงสูงขนาดว่าคนไหนซื้อทุเรียนกินได้นี่ถือว่าเป็นคนมีตังค์อะครับเหมือนเวลาเราหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยโชว์ได้เลยว่ากับกระเป๋าราคาเรือนแสน อันนี้ถ้าซื้อทุเรียนกินได้นี่ถือว่าเป็นคนมีตังค์ ยังเป็นพืชเป็นไม้เป็นผลไม้ที่มีหน้ามีตาอยู่นะครับผมนึกว่าปลูกเถอะครับอย่าไปห่วง เหมือนกับว่าประเทศไทยนี่เป็นมณฑลเดียวประเทศไทยปลูกได้ทุกภูมิภาคนะครับเรื่องทุเรียนผมไม่ห่วงขอให้ปลูกขึ้นมาแล้วมีผลผลิตขายได้แน่นอนที่ห่วงที่สุดก็คือปลูกแล้วมันไม่ได้ผลผลิตปลูกแล้วมันตายปลูกแล้วมันเป็นโรคเพราะว่าทุเรียนเป็นพืชคุณหนูนะครับใครปลูกทุเรียนไม่ตายไม่มีต้องมีตายบ้างแหละครับถึงแม้ว่าต้นระยะ1ปีก็มีตายบ้างปลูกซ่อมใหม่2ปีมีตายบ้างปลูกซ่อมใหม่ ขนาดอายุ30ปี40ปียังมีตายเลยครับเพราะทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนแอแต่โตไวนะครับ ปลูกน้อยได้มากทำไมผมถึงบอกว่าปลูกทุเรียนปลูกน้อยได้มากเรือไม่ต้องไปปลูกเยอะเหมือนคนอีสานคนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ก็ช่างตะวันออกก็ช่างไม่ต้องไปปลูกเยอะ แค่40ต้น ปลูกแค่ระยะห่าง8เมตรคูณ8เมตรระหว่างต้น8เมตรแถว8เมตร ปลูกไร่หนึ่งประมาณสัก20ถึง25ต้น ถ้าปลูก2ไร่ก็ประมาณนี้แหละครับ40ต้น50ต้นพอ อย่าลืมนะครับ40ต้น50ต้นเนี่ย เราทำพื้นที่ไม่เยอะ ลงทุนไม่มากใช้แรงงานไม่มาก แล้วเราเข้าสวนทุกวัน ที่สำคัญทุเรียน ปีที่4ที่5เนี่ยถ้าอีสานก็ปีที่5แหละครับ อย่างน้อยก็ให้ติดลูกสัก10ถึง20ลูก ไอ้10ลูก20ลูกนี่เป็นนับดูเลยว่าลูกหนึ่ง3กิโล4กิโล5กิโล โดยเฉลี่ยก็ลูกละ400 10ลูกก็ 4,000 นะครับต้นละ 5,000 เอาง่ายๆค่าเฉลี่ยต้นละ 5,000 ถ้าปลูก10ต้น 50,000 ถ้าปลูก40ต้น 200,000 แต่พอปีต่อไปเราบำรุงดีเราดูแลดีต้นไม่โทรม มันจะติดเพิ่มขึ้นอีกเป็น2เท่าจากเคยได้ต้นละ 5,000 ก็จะเป็นต้นละ 10,000 ทุเรียนที่จะให้ผลผลิตเยอะจริงๆก็คือ8ปี9ปี10ปี11 12นี่คือทุเรียนสาว20 30ปี40ปียังมีนะครับนี่ผมถึงแนะนำว่าถ้าเป็นเกษตรกรบ้านเรานะถ้าขายผลผลิตได้ปีหนึ่ง200,000อาจจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายไปประมาณสัก100,000แต่ผมบอกไม่ถึงหรอกครับไม่ถึงแสนหรอกเพราะว่าให้ปุ๋ยก็เดือนละครั้งถ้าไม่มีแมลงก็ไม่ต้องฉีดฉีดฮอร์โมนเดือนหนึ่งสัก2ครั้งผมว่าไม่ถึงหรอก ถ้ามีรายได้เน็ตเนี่ยปีที่7ที่8เนี่ยมันจะต้อง ต้นละ 20,000 ต้นละ 30,000ต้องมีรายได้หลักล้านหลักล้านบาทค่าต้นทุนถึงผ่าครึ่งไปสัก 200,000 300,000 บาทค่าต้นทุนในการให้ปุ๋ยให้ยาให้อะไรก็ช่างผมว่ายังมีเหลืออยู่ประมาณสัก4-5 แสนเนี่ยไม่ได้ไปกรุงเทพไม่ได้จากบ้านจากครอบครัวไปการทำเกษตรแล้วมีกำไรเนี่ยนะครับครอบครัวสถาบันครอบครัวก็อบอุ่นพ่อแม่ลูกได้อยู่ด้วยกันความผูกพันมีคนแก่คนเฒ่าก็จะได้มีลูกมีหลานดูแลทุกวันนี้ต้องเป็นรัฐสวัสดิการเห็นไหมครับคนโบราณสมัยก่อนอยู่เป็นครอบครัวนะครับเพราะว่าเขาทำเกษตรโดยไม่มีต้นทุนเอาควายไถเอาคนในบ้านไปปักดำทำนาเกี่ยวข้าวช่วยกันทุกวันนี้เงินต้องมีค่าเพราะมีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เห็นไหมครับคนทุกวันนี้มีค่าแล้วนะครับมีค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟถ้าไม่มีเงินเดือนไหนโทรศัพท์ก็ตัดสัญญาณชาร์จแบตเต็มก็ใช้ไม่ได้ไฟฟ้าเขาถอดมิเตอร์ออกมืดทั้งบ้านนะครับนี่แหละครับถ้าไม่มีเงินนะครับเงินเป็นปัจจัยสำคัญผมถึงมองว่าคนที่ปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยปลูกอะไรก็ช่างขอให้เป็นที่ดอนที่ดอนแล้วมีน้ำตลอดทั้งปีขุดสระไว้นะครับน้ำเทวดาดีที่สุดอย่าลืมนะครับว่าเกษตรกรปีนี้ ภาวะเอลนีโญปีนี้ยังไม่กระทบเยอะปีหน้าจะกระทบเยอะ น้ำทุกหยดจากเม็ดฝนนี่ต้องเก็บลงสระ ขุดให้เขาขุดเอาดินไปใช้เลยเอาดินไปขายเลยแต่เราไม่ขายเราขอแค่สระนะครับอย่าลืมนะครับคนที่ปลูกทุเรียนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ฤดูฝนก็จริงแต่ท่านต้องเก็บน้ำไว้ใช้ฤดูแล้งถ้าขาดน้ำตายเหมือนเดิมวันนี้เรามาคุยกันมีท่านผู้ชมสอบถามมาว่าการปลูกทุเรียนในดินเหนียวน้ำขังถ้าดินเหนียวถ้าเป็นดินที่ลุ่มน้ำท่วมขังของคุณพิชยานลินทร์ที่ถามเข้ามานะครับผมว่าไม่ควรปลูกเพราะว่าทุเรียนธรรมชาติเขาอยู่บนเขาฝนตกภาคใต้ภาคตะวันออกฝนเขาจะตกอยู่เรื่อยๆตกทุกวันไม่ตกเช้าก็ตกเย็นไม่ตกเย็นก็ตกกลางคืนวันนี้ไม่ตกก็พรุ่งนี้ตกฝนจะบ่อยขนาดนั้นแต่พอฝนตกแล้วมันจะไหลหนีพอไหลหนีมันก็จะทำให้ดินมันไม่แฉะดินมันไม่ถ้ามันไม่แฉะเนี่ยรากมันไม่เน่าไม่มีปัญหาระบบรากนะครับแต่ถ้าดินเหนียวเฉยๆแต่เป็นที่ดอนน้ำไม่ท่วมถังฝนตกแล้วไหลหนีระบายน้ำได้ดี แก้ไม่ยากผมแนะนำนะครับว่าดินที่เราจะปลูกเนี่ย ให้ไปเอาสารทำใบตราปานินทองประมาณสัก1กิโล1กิโลแล้วก็ไปเอาปุ๋ยอินทรีย์ปานินทองประมาณสัก2กิโลมาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเอาน้ำลดทิ้งไว้ สัก10วัน15วัน แล้วอินทรีย์ละลายออกมาเนี่ยจุลินทรีย์ช่วงนี้จะช่วยระเบิดดินทำให้ดินมันฟูดินมันซุยทำให้รากมันเดินได้ค่อยปลูก แล้วการแก้ปัญหาระยะยาวคือเราต้องใส่อินทรีย์ทุกเดือน เดือนละกิโลห่างวงกว้างออกไปเรื่อยอินทรีย์ทุกเดือน อินทรีย์มันจะล่อให้จุลินทรีย์พวกสัตว์หน้าดินพวกไส้เดือนเข้ามาช่วยพรวนดินดินเราจะฟูดินเราจะซุยใส่วงกว้างไปเรื่อยเดือนละกิโลโลครึ่งต้นใหญ่ก็2กิโลใส่ไปเลยครับตัวนี้มันเป็นการเติมอินทรีย์แล้วดินต่อไปจะอุ้มน้ำดีเพราะว่าถ้าดินเหนียวเนี่ยฤดูแล้งมามันจะแห้งไวแล้วมันแน่นรากเดินไม่ได้ถ้าบางท่านอยากจะสอบถามว่า ผลิตภัณฑ์ปานินทองมีอะไรบ้างคือเราเน้นอินทรีย์นะครับถ้าอินทรีย์ในดินมันเยอะเนี่ยมันมีประจุลบส่วนเคมี NPK มันเป็นประจุบวกเวลาเราใส่มาเนี่ยมันก็จะเกาะกันเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยเวลาต้นไม้ยังไม่กินมันก็ยังเก็บไว้ในรากในดินมันไม่ระเหยทิ้งเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าพันธะโควาเลนต์พันธะไอออนิกที่มันดูดกันขั้วบวกกับขั้วลบเวลาต้นไม้อยากกินมันก็ปลดปล่อยมันทำให้เขียวเร็ว และก็เขียวนานส่วนเคมีนี่มันมีประจุบวกอย่างเดียวถ้าดินไม่มีอินทรีย์ใบเศษใบไม้ใบหญ้าเลยใส่เคมีเข้าไปก็มีประจุบวกอย่างเดียวอากาศโดนแดดระเหยครับหรือว่าฝนตกหนักๆก็ไหลหนีแล้วก็ปลดปล่อยเร็วแล้วก็หมดเร็วไม่เกิน60วันก็เหลืองแล้วนี่ผมนึกบอกว่าการที่จะปลูกพืชให้ใช้ปุ๋ยน้อยอย่าลืมนะครับอินทรีย์เคมีตราปนินทองไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย635ในกระสอบเดียวมีทั้งอินทรีย์เคมีนะครับ ปุ๋ยทุกส่วนของปนินทองสารตัวเติมคืออินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆก็มีนะครับอันนี้ถ้าอยากจะซื้อถ้าขึ้นป้ายว่าเกษตรยั่งยืนทุกจังหวัดทั่วภาคอีสานถ้าเป็นปุ๋ยแสนดีถ้าอยู่ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางมีหมดแต่ถ้าพี่น้องทางภาคใต้ก็ตามร้านขายปุ๋ยเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านอย่าลืมนะครับถ้าจะสั่งซื้อก็ทางแอปพลิเคชันทาง LINE ทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้เลยผมจะพาดไว้ให้นะครับสามารถสแกน QR Code ได้เลยกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเสาร์หน้าเรามาเจอกันนะครับวันเสาร์เล่าทุเรียนวันเสาร์หน้าเราจะมาคุยเรื่องปลูกทุเรียนเยอะๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตลาดไหมจะขายให้ใครอย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ